คลิปนี้นะคะขอมาเล่าความสนุกความมันของคู่ญี่ปุ่นกับตุรกีเมื่อเย็นวันนี้เลยนะคะเมื่อประมาณ 5 โมงเย็นที่ผ่านมาญี่ปุ่นกับตุรกีแข่งกันนะคะที่สนามไทยนั่นแหละแฟนๆวอลเลย์บอลไปดูกันเยอะมากเลยนะคือเยอะมากจริงๆเลยนะคะและที่สำคัญวันนี้เห็นฟอร์มของญี่ปุ่นกับตุรกีต้องบอกว่าโอ้โห สุดยอดเอาตรงๆนะคะเหนียวทั้งคู่เลยอะญี่ปุ่นกับตุรกีก็เป็นคู่ต่อสู้ของไทยนะคะในสนามที่3ด้วยโดยไทยจะแข่งกับตุรกีวันพฤหัสนี้และไทยจะแข่งกับญี่ปุ่นวันเสาร์นี้นะคะโอ้โหแต่วันนี้พอมาเห็นคู่ตุรกีกับญี่ปุ่นนี่คือใครว่าญี่ปุ่นติดกาวมากแล้วนะคะตุรกีก็ติดกาวไม่แพ้ญี่ปุ่นเลยแล้ววันนี้นะคะเห็นความโดดเด่นในญี่ปุ่นนะในทีมญี่ปุ่นนั่นก็คือผู้เล่นที่กลับมาทีมชาติครั้งนี้นั่นก็คือนากาโอกะค่ะทุกคนสาวมือสังหารมือซ้ายของญี่ปุ่น มือซ้ายพิฆาตของจริงรวมไปถึงมายูอิชิคาวะนะคะผู้เล่นที่เสิร์ฟสังหารวันนี้ก็เสิร์ฟสังหารเหมือนกันนะคะแต่วันนี้ญี่ปุ่นก็เสิร์ฟออกหลายลูกนะแต่โดยรวมแล้วคือมาตรฐานของญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลยอะจริงๆแถมปีนี้รู้สึกว่าเหนียวกว่าเดิมและเสริมผู้เล่นเข้ามาอย่างนากาโอกะนี่เฮ้ยมันทำให้ทีมเรียกว่าหัวเสาของญี่ปุ่นนี่แข็งขึ้นเลยนะคะคู่กับสาวโคกะสรีนะโคกะ และวันนี้ตุรกีต้องบอกว่าเดือด สาวตุรกีเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะคาราคูด ตอนเขาเสิร์ฟนี่ก็วากเลยนะคือตอนลูกเสิร์ฟก็วากเลยคือเหมือนเบ่งพลังออกมาทางลูกเสิร์ฟเลยนะคะรวมไปถึงลูกตบไหลหลังของเอดาเอเดมกัปตันทีมก็ปล่อยพลังออกมาพร้อมเสียงเหมือนกันโอ้โหวันนี้คือ สายวากทั้งคู่เลยทั้งตุรกีทั้งญี่ปุ่นใช้เสียงในสนามปล่อยพลังออกมาใส่ลูกวอลเล่ทั้งนั้นโหถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากทีมแข็งกับทีมแข็งแข่งกันนะคะในเซตแรกญี่ปุ่นเอาชนะตุรกีไปได้แต่พูดได้เลยว่าคะแนนญี่ปุ่นกับตุรกีแต้มต่อแต้มเลยทุกคนคือไม่ห่างเลยคือ15 15 16 16 17 17แบบนี้เลยนะคะแต่ญี่ปุ่นก็เอาชนะไปก่อนด้วยคะแนน25-23แล้ววันนี้จุดที่ญี่ปุ่นเจอเหมือนไทยนั่นก็คือญี่ปุ่นก็คือตีไม่ผ่านบล็อกตุรกีเหมือนกันเลยนะคะด้วยความที่สรีระอาจจะตัวเล็กกว่าตุรกีอยู่แล้วตุรกีนี่คือหน้าบล็อกใหญ่จริงๆญี่ปุ่นก็มีหลายลูกที่ไม่ผ่านบล็อกแต่เขาเหนียวเขารับลูกของคาราคูดได้รับลูกของฮันเดบาลาดินได้หมดเลยเขามีโอกาสที่จะโต้กลับได้แทบจะแบบ 70-80% เลยอะในการที่ญี่ปุ่นจะโต้กลับได้โอ้โหดังนั้นถือว่า วันนี้แข็งกับแข็งมาเจอกันเลยทุกคนสนุกมากแต่ถ้าถามว่าความนิ่งของทั้งสองทีมนี้แอดมองว่าญี่ปุ่นนิ่งกว่าจริงๆคือเขาโฟกัสที่ลูกบอลจริงๆเลยอะคือรับลูกตบรับลูกบอลเร็วของเซรากูเนสก็ได้อะญี่ปุ่นนะคือเป็นแบบนี้จริงๆคือโอ้ยติดกาวของจริงญี่ปุ่นน่ะที่สำคัญคะแนนสูสีมากเลยนะคะไปถึงเซตที่2เลยคือคะแนนแบบแต้มต่อแต้มจริงๆคือถ้าใครสติหลุดก็ไหลยาวเลยอะสองทีมนี้ทั้งญี่ปุ่นทั้งตุรกีนี่กว่าจะได้แต่ละคะแนนเหนื่อยทั้งคู่เลยจริงๆโอ้โหญี่ปุ่นนี่ก็กดดันเหมือนกันนะคะในการเล่นกับผู้เล่นอย่างตุรกีที่สูงแบบนี้หลายลูกก็ตีติดเน็ตนะคือตีไม่ข้ามเลยนะคะเพราะว่าหน้าบล็อกของตุรกีกดดันญี่ปุ่นได้จริงๆแล้ววันนี้นะคะก็เดือดหลายลูกเลยจริงๆคือคู่ตุรกีกับคู่ญี่ปุ่นนี่คือ พอทีมแข็งกับทีมแข็งมาเจอกันต่างฝ่ายเขาต่างไม่ยอมเลยนะคะ challenge กันแบบโดยเฉพาะตุรกีนี่ challenge ญี่ปุ่นหนักมากคือไม่ยอมเลยหุยทุกคนสนุกมากเดือดมากคือตอนแรกก็รู้อยู่แล้วว่าการแข่งขันของแมตช์นี้มันคงจะสนุกมากจริงแต่เมื่อดูแล้วอะนะคะโอ้โหมันแบบ คือยิ่งกว่าสนุกมันพูดไม่ถูกไปหมดเลยคือโอ้ my god อะทุกคนและเซตที่2ก็คะแนนเดียวเลยค่ะคะแนนเดิมเลยญี่ปุ่นก็ชนะตุรกีไปด้วยสกอร์ 25-23 คือแอดถึงบอกว่าแต้มต่อแต้มของจริงทั้งเซตแรกและเซตที่2แต่อย่างที่บอกนะคะญี่ปุ่นแก้เกมได้ดีกว่าตุรกีนิดนึงคือเขาเรียกว่าไงอ่ะหัวของญี่ปุ่นอ่ะไม่ว่าจะเป็นโคกะหรือนากาโอกะหรือว่ามายูอิชิคาวะมีเทคนิคในการที่จะแก้ลูกนั้นอ่ะได้แบบดีกว่าตุรกีอ่ะคือเทคนิคไม่ว่าจะเป็นแบบลูกล้นมาแล้วเป็นการแก้อย่างเงี้ยเขาแก้ได้ดีกว่าตุรกีเขาไม่ใช่แบบลูกล้นมาแล้วตบอย่างเดียวอ่ะคือมีการแบบลูกล้นมาแล้วก็หาเทคนิคหาทางที่จะให้ลูกมันแบบมันจมไปเลยที่ไม่ต้องแบบฟาดลงไปทุกคนเฮ้ยสุดยอดมาเซตที่3นะคะรู้สึกว่าแรงไม่ตกเลยทั้งสองทีมและรู้สึกว่าปีนี้ทั้งสองทีมคือ ตบหนักตบแรงกว่าปีที่แล้วอีกนะคือตุรกีนี่ง้างมือตบแบบลูกดังสนั่นเลยอ่ะญี่ปุ่นก็เหมือนกันแรงมากแรงทั้งคู่เลยนะคะทุกคนปีนี้มันยิ่งทำให้เกมคือมันเดือดยิ่งขึ้นไปอีกอะในการแข่งขัน VNL ปีที่แล้วนะคะ 2022 ญี่ปุ่นแพ้ให้ตุรกีนะทุกคนไป 1-3 เซตแต่รอบนี้ต้องบอกว่าโอ้โหดูท่าจะกลับกันเลยนะคะแต่พอมาในเซตที่3ตุรกีกลับฮึดขึ้นมาทุกคนโอ้โหต้องบอกว่าคือที่จริงมันก็แต้มต่อแต้มมาตลอดเลยนะคะคือต้องบอกว่า แต้มมันไม่ห่างเลยและกว่าจะได้แต่ละแต้มคือโอ้โหทั้งญี่ปุ่นทั้งตุรกีคือเหงื่อตกดุดันวักใส่กันหนักมากเลยนะคะคือสุดท้ายตุรกีก็เอาชนะญี่ปุ่นในเซตที่3ได้ค่ะทุกคน 25-21 โอ้โหต้องไปลุยต่อเซตที่4พอมาในเซตที่4นะคะคะแนนตุรกีก็นำญี่ปุ่นเยอะพอสมควรนะคือตุรกีนี่แรงไม่ตกเลยนะพอยิ่งเซตท้ายๆยิ่งเหมือนแบบดุดันดุเดือดขึ้นกว่าเดิมอีกเหมือนอยากจะชนะอ่ะทุกคนเนอะปะเข้าใจ feel ตุรกีป่ะและหน้าบล็อกของตุรกีนี่ใหญ่สะใจมากโอ้ไทยต้องระวังเลยอ่ะและอีกอย่างนะคะคิดว่าดูอยู่ที่สนามตุรกีซะอีกโอ้โห แฟนๆชาวไทยนี่ ดูท่าจะเชียร์ตุรกีหนักมากเลยนะให้ย้ำกี่รอบก็เป็นเกมที่ยกนิ้วให้จริงๆสำหรับคู่ตุรกีกับญี่ปุ่นสุดมันแต่ในแมตช์นี้ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเสียลูกเสิร์ฟไปเยอะนะคะเซต4นะแค่เซต4เสียลูกเสิร์ฟไปประมาณ14ลูกเลยนะถือว่าเกมเสิร์ฟของญี่ปุ่นวันนี้ก็ผิดพลาดมากเลยเหมือนเกมมันพลิกเลยนะคะเซต3เซต4ญี่ปุ่นนี่เอาชนะตุรกีไป2เซตแรกแล้วพอมาเซต3เซต4ตุรกีทุกคนพลิกกลับมาพลิกชนะญี่ปุ่นทั้ง2เซตเลยนะโอ้โหไปต่อเซตที่5เลยนะคะทุกคนถือว่า ญี่ปุ่นพลิกเลยอ่ะคือพลิกในแง่ที่แบบว่าเกิดอะไรขึ้นคืออย่างที่บอกความเหนียวก็ลดน้อยลงนะคะเพราะว่าอาจจะยืนยาวได้ไม่เท่าตุรกีสายวากนะในเซตที่4นะคะตุรกีก็ชนะญี่ปุ่นไปด้วยคะแนน 25-16 โอ้โหเอาตรงๆนะคะตุรกีเปลี่ยนผู้เล่นแค่ประมาณ 2-3 ตำแหน่งเองนะหัวเสาส่วนใหญ่เลยนะที่ตุรกีเปลี่ยนทำให้เกมตุรกีก็พลิกเลยคือกลายเป็นชนะญี่ปุ่น2เซตรวดเลยนะคะเซต3กับเซต4โอ้โหกลายเป็น5เซตทุกคนและญี่ปุ่นก็ผิดพลาดเยอะด้วยนะคะในเซต3เซต4อย่างเงี้ยตุรกีก็ได้คะแนนจากความผิดพลาดของญี่ปุ่นไปเยอะเลยนะแบบ6คะแนน5คะแนนเลยนะคะคือถ้ามองว่าญี่ปุ่นนิ่งไหมก็ญี่ปุ่นก็นิ่งนะแต่ตุรกี พอช่วงหลังเน้นความหลากหลายของเกมบุกมากขึ้นเลยคือออสบายหรือแม้แต่ซาฮินที่เป็นคนน้องอะนะที่เป็นมือเซตคนน้องอะก็คือจ่ายบอลได้หลากหลายมากๆเลยนะคะและด้วยตัวตบของตุรกีอย่างคาราคูดหรือแม้แต่ไอดินเองที่ถูกเปลี่ยนตัวมาและเกมพลิกอ่ะ เกมบุกเขาเฉียบมันก็เลยทำให้บวกกับเกมหลากหลายด้วยเกมบุกเฉียบด้วยก็โอ้โหได้แต้มไป อย่างแบบ น่าที่จะยกนิ้วให้เลยนะคะทุกคน มาตรฐานญี่ปุ่นก็คงเดิมนะ คือเกมรับเหนียว เกมบุกก็เหนียว แต่ไม่หลากหลายเท่าตุรกีในช่วงเซตหลังๆทำให้ตุรกีก็จับญี่ปุ่นได้จับบล็อกได้ทุกคนนึกออกปะแต่ตุรกีอ่ะพอเล่นหลากหลายปุ๊บญี่ปุ่นก็เริ่มจับไม่ได้ เกมพลิกจริงๆค่ะทุกคนไปดูเซตที่5ต่อเลย แต่พอมาในเซตที่5ซึ่งเป็นเซตตัดสินนะคะ ต้องบอกว่า นักกีฬาทุกคนเล่นในเซตนี้อย่างที่บอกตลอดว่าต้องมีสติมากที่สุดต้องนิ่งมากที่สุดและความนิ่งก็ไปตกอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆ ทำให้ในช่วงต้นเซตของเซตที่5เซตตัดสินเนี่ยญี่ปุ่นคะแนนไปถึงแบบ8-2เลยนะคะตุรกี2ญี่ปุ่น8เลยนะด้วยความที่ญี่ปุ่นก็คือเซต5ใครก็อยากชนะอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ญี่ปุ่นเหมือนจะอยากชนะมากกว่าเพราะว่าตัวเองแพ้ไป2เซตที่แล้วอ่ะให้กับตุรกีใช่ไหมญี่ปุ่นก็นิ่งแล้วรู้สึกว่ามีสติแล้วตั้งมั่นอะมากกว่าตุรกีนิดนึงพอมาในเซตที่5นะสุดท้ายนะคะญี่ปุ่นก็ชนะตุรกีค่ะด้วยสกอร์เซตที่5 15-9โอ้โห เกมพลิกไปพลิกมาเลยจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ขอยกนิ้วให้เลยทั้งสองทีมทั้งญี่ปุ่นทั้งตุรกีเลยแข็งเจอแข็งมันเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โหมันสนุกจนไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยนะคะและที่สำคัญกองเชียร์ในสนามไทยอ่ะ ดูท่าจะเชียร์ตุรกีหนักมากเลยนะคือ เสียงดังลั่นเหมือนอยู่ที่สนามตุรกีเลยทุกคนโอ้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกค่ะทุกคนสามารถดูย้อนหลังได้นะคะที่แอป Bugaboo ของทางช่อง 7 รวมไปถึงดูย้อนหลังได้ทางเว็บนะของวอลเลย์บอลทีวีนะแอปพลิเคชันวอลเลย์บอลทีวีหรือทางช่อง 7 เนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดย้อนหลังให้ดูวันพรุ่งนี้อีกทีนะเฮ้ยหนุกจริงๆอยากให้ไปดูค่ะใครได้ดูเกมนี้บ้างตุรกีกับญี่ปุ่นทั้งสองทีมจะเป็นคู่แข่งไทยนะคะโอ้โห เฮ้ยเห็นสาวไทยแบบนี้แล้วน่าจะเหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยในการเจอกับตุรกีในวันพรุ่งนี้นะวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายนเวลา 20:30 น.ค่ะโอ้เหนื่อยจริงๆแต่ตุรกีไม่ได้พักนะสาวไทยได้พักเต็มๆ1วันเลยเอาสิถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่จะเจอกับตุรกีในวันพรุ่งนี้วันที่ 29 ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปดูแมตช์ย้อนหลังตุรกีกับญี่ปุ่นนะสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆค่ะไปดู